สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยมากๆค่ะ มาฝากทุกคนกันค่ะ ห้องใหญ่กว้างใหม่สวยสะอาดค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มที่สุดเลยนะคะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะ สามารถนอนได้ สอง ห้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ ขนาดใหญ่มากทุกคนขนาดพื้นที่ประมาณ สามสิบสามจุดเก้าห้า ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโด episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ ซึ่งคอนโดนี้อยู่ติดถนนใหญ่อยู่ใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุด และยังใกล้ในส่วนของ บี ที เอส สถานีสายหยุด เส้นสีเขียวอ่อนซึ่งเป็นส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคต และยังใกล้ในส่วนของเส้นทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ฉลองรัชด้วยนะคะ ไปขับรถไปขึ้นได้ทางเส้นสุขาภิบาลค่ะ และนะคะไม่ไกลจากวงเวียนบางเขนวัดพระศรีมเกษตรมศรีปทุมมราชภัฏพระนครมากนักนะคะ ยังใกล้ในส่วนของห้างเซ็นทรัลรามอินทราด้วยค่ะ ใครที่ทำงานในย่านนี้นะคะ หรือเรียนในย่านนี้ต้องการนะคะ ห้องที่สามารถนอนได้สองห้องนอนใหญ่ๆกว้างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มแบบหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ ฟ้าพาชมห้องเท้าภายในห้องมีอะไรให้บ้างคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เริ่มต้นจากตรงที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะพบกับพื้นที่นะคะที่เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ห้องสวยมาก มีโซฟานะคะ ทุกคนขนาดใหญ่แบบนี้ให้เลยนะคะ สวยมาก และนะคะ มีพรมให้เรียบร้อยนะคะ ภายในห้องนี้นะคะ นอกจากมีในส่วนของแอร์นะคะ แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของพัดลมให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบทั้งพัดลมและแอร์นะคะ แนะนำเลยค่ะ และยังมีในส่วนของทีวีให้เรียบร้อยนะคะ ชั้นวางทีวีมีให้ค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ฝั่งซ้ายมือเคาน์เตอร์ครัวเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันมีให้เรียบร้อยค่ะ เตาไมโครเวฟชั้นวางต่างๆ วางเครื่องครัวของใช้ได้เลยค่ะ และมีตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาข้างๆกันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำกว้างใหญ่นะคะ โถสุขภัณฑ์กระจกค่ะ อ่างล้างหน้าราวตากผ้ามาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นและฉากกั้นกันน้ำกระเด็น กันเปียกกันแห้งให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาฟ้าพาชมห้องนอนนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะชมห้องนอนกันแล้วนะคะ ห้องนอนแบ่งออกเป็น ห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนรองค่ะ ทุกคนค่ะอยู่ติดกันนะคะ ฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่จะได้ประตูปิดมิดชิดแบบนี้เลยนะคะ ภายในบริเวณห้องนอนใหญ่กว้างมาก รับรองว่าอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ มีเตียงขนาด ห้า ฟุตให้พร้อมที่นอนเรียบร้อยค่ะ และยังมีในส่วนของโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ อ่า เอาไว้เป็นมุมแต่งหน้าแต่งตัวหรือว่าทำงานก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับเก้าอี้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ความสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานกันเลยทีเดียวนะคะ และยังมีส่วนของผ้าม่านสวยๆให้ด้วยนะคะ ภายในห้องนอนใหญ่มีแอร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งตัวค่ะ ภายในบริเวณห้องนอนกว้างจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ชอบห้องนอนใหญ่ๆแนะนำห้องนี้เลยค่ะ และถัดมานะคะ กว้างใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ ก็คือในส่วนของห้องนอนรองนะคะ ห้องนอนรองจะได้ในส่วนของประตูบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดแบบนี้เวลาเรานอนเราสามารถเลื่อนปิดได้นะคะ ห้องนอนรองนะคะ เอาใจสำหรับคนที่ ไม่ชอบนอนแอร์นะคะ ห้องในส่วนของห้องนอนรองไม่มีแอร์ให้นะคะ สามารถนำพัดลมมาเสียบนอนได้ค่ะ ภายในห้องนอนรองนี้จะมีเตียงขนาด สามฟุตครึ่งให้นะคะ พร้อมที่นอนค่ะ และนะคะผ้าม่านสวยๆแบบนี้นะคะ ห้องนอนรองมีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเปิดระเบียงให้ดูนะ ระเบียงกว้างแล้วก็ใหญ่ผ้าม่านสวยมาก เลยค่ะ ประตูบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดนะคะ ระเบียงค่ะ ระเบียงขนาดใหญ่รับรองว่าตากผ้าได้แบบแห้งแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่อยากได้ สอง ห้องที่สามารถนอนได้ สอง ห้องนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณห้องนั่งเล่นกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ ห้องสวยแบบนี้รีบติดต่อเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ รับรองว่าให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ